สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราพาเพื่อนเพื่อน FC มาอยู่ที่บ้านสำโรงน้อยนะคะ แล้วก็มาดูคุณแม่ตากข้าวนะคะ วันนี้ก็มาธุระที่บ้านสำโรงน้อยของเรา เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของคุณยายตากข้าว แล้วก็ชมบ้านสำโรงของเรานะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนเพื่อน FC วันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 นะคะ เรามาที่บ้านสำโรงน้อยหมู่7ตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะคะ เรามาดูวิถี ชาวนาของเรานะคะ คือเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่มีที่ตากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ในปัจจุบันการเกี่ยวข้าวทำนาก็จะใช้รถเกี่ยวนะคะ เพื่อให้สะดวกและก็ ทันกับเพื่อนๆนะคะ หาที่จ้างคนเกี่ยวข้าวก็ แพงนะคะเพื่อนสี่เราก็เลยตัดสินใจส่วนใหญ่จะใช้วิธีรถเกี่ยวนะคะ เกี่ยวเสร็จแล้วไม่มีที่ตากนะคะ ก็จะมาตากในถนน แบ่งถนนคอนกรีตสองฝั่งให้เป็นฝั่งหนึ่งไว้เดิน ขับรถแล้วก็ฝั่งหนึ่งก็จะตากข้าวนะคะ ถนน ช่วงนี้การสัญจรก็จะ ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง เพราะว่า ก็จะแบ่งกันระหว่าง ให้ที่ตากข้าวแล้วก็ให้ไว้ให้เดินนะคะ อันนี้ก็จะล็อกหนึ่งนะคะ ส่วนนี้เนี่ยยายก็กำลังจะตากข้าวอยู่ เดี๋ยวเราเก็บมุมให้ชมนะคะ ในชนบทของเรา ก็สังเกตนะคะ ถนน ทั้งซอยแล้วก็ถนนเส้นตรงก็จะ ตากข้าวกัน เพราะว่า ชนบทไม่มีลานตากข้าวมีสวนก็จะชื้นนะคะเพื่อนก็เลยมาตากใน ถนนหนทางนะคะ เพราะว่าเขาทำเป็นทางคอนกรีตเขาจะทำ สุดกันเลยนะคะพี่โน่นนะคะเขาจะตากยาวไปถึงนู่นเลยนี่ค่ะ วิถีคนชนบท เพราะว่าเวลาฝนตกมาเก็บไม่ทันนะคะพี่เพราะช่วงนี้ฝนก็ตกชุกแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ตากแล้วก็จะเย็บโน่น นะเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งหน้านะคะ จะเก็บภาพคนตากข้าวให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะ เนี่ย เขาก็จะตากสุดเลยนะคะสี่โน่ ฝั่งสี่แยกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะตากเป็นสอง ทางเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาเกี่ยวข้าวอะไรนะคะข้าวไข่ นะคะนี่ นะคะ ก็จะมีกลุ่ม วัยรุ่นเขาตาก อันนั้นก็เก็บแล้วนะคะ ส่วนนี้เก็บแล้ว อันนี้เขาจะเก็บหรือว่าเขาจะตาก นี่นะคะ ก็จะใช้ถนนสองข้างทางการเดินก็ระมัดระวังนะคะการขับรถนะคะเพื่อนก็มีข้าวนะคะก็ อยู่สองข้างทางนะคะ เสร็จเจ้านี้เสร็จก็จะมีเจ้าใหม่มาตากนะคะก็ตากในบนถนนนะคะก็การอนุโลมของ ชาวบ้านนะคะให้มา ช่วย ตากกัน นะคะ อันนี้ นู่นนะคะตากไปถึงนู่นเลยนะคะอันนั้นก็จะเก็บเป็นใส่ ถุง ปุ๋ยแบบนี้มัดนะคะ อันนี้ก็คือวิถีชาวบ้านสำโรงน้อยหมู่7ตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเกี่ยวกันบ้างแล้วเป็นข้าวขอข้าวมะลินะคะข้าวหอมมะลิก็จะเริ่มเกี่ยวกันบ้างสำหรับคนที่หว่าน ต้นปีนะคะ นี่นะคะก็มีพวกเก็บ เราเก็บบรรยากาศให้ชมกันหมดชุดนี้ก็จะมีกลุ่มอื่นนะคะมาตากในถนนเขาก็จะแบ่งถนน มีสองเลนก็จะแบ่งตากข้าวแล้วก็ให้รถขึ้นนะคะ ก็ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางนะคะอนุโลมปฏิโลมนะคะ ในชุมชนของเรานะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือศาลากลางหมู่บ้านสำโรงน้อยค่ะ ศาลามีสองนะคะ หมู่บ้านสีขาวปลอดยาเสพติด เป็นป้ายนะเพื่อนนู่น นี่คือศาลาหมู่บ้าน ก็ แล้วเราตัดสินใจ ออกไปฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเดินไปดูทุ่งนานะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นศาลาหมู่บ้าน ศูนย์ประชาคมประจำบ้านสำโรงน้อยของเราแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นศูนย์สาธิตการตลาด ดูไหมคะดูร้านศูนย์สาธิตดูร้านในชนบทกับดูร้านในเมืองไหมคะ ว้าวเขามีอะไรขายบ้าง
ขอถ่ายทำนะจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใน ดูร้านนะคะดูร้านชนบทมาเมืองลานด้วยป่ะ
จ้า
<laughs> ขายดีบ่ค่ะอยู่บ้านเฮา
กะดีอยู่จ้า
ขายดีอยู่นะ
ช่วงนี้กะช่วงสีขาวเขียวขาวกะขายดีอยู่จ้า บ่พอขายอะไรเลยเขาบ่ได้ไปตลาดบ่ค่อยมีหยังขายซ้ำมื้อนี้ คนไปตลาดก็เมื่อย
ก็ดีนะคะศูนย์สาธิตก็มีศูนย์สาธิตการตลาดเขามีปันผลทุก6 เดือนใช่ไหม
จ้า
เขาก็จะมีปันผลทุก6 เดือนนะคะก็จะ ตั้งคณะกรรมการมาขายใช่ไหม
จ้า
เหมือนเดิมใช่ไหมป้า
ค่
อันนี้คุณป้าฉไลขายน้อยนะคะพี่สาวนะคะ
รับจ้าง จ้ะ
ก็วันนี้เข้าเวรเนาะวันนี้มาขายคนเดียวใช่ไหม
สองคนค่ะอีกคนไปขอเวลาไปตากข้าว
อ๋อขอเวลาไปตากข้าวนะคะ
ขอเวลาว่างไปตากข้าว
อ๋อนะคะก็ปันผลไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม ปันผลหรือยัง
ก็ ทุก6 เดือนเดือนนี้เลทแล้วเนี่ยยังไม่ได้ เคลียร์เลย
รอบแรกปันผลหรือยังคะ
มาแล้ว
ปันแล้วอ๋อค่ะก็จะมีนะคะเพื่อนเพื่อนแถวชนบทเขาก็จะจัดมีการ กลุ่ม แม่บ้านกลุ่ม สตรีแล้วก็ กลุ่มออมทรัพย์ก็จะมีปันผลแล้วก็ฝากทุกๆเดือนนะคะ ก็มาฝากแล้วก็ออมก็จะเก็บให้กับดอกเบี้ยให้กับ ชาวบ้านของเรานะคะแล้วก็กองทุนเงินล้านกองทุนเงินล้านก็จะมีเก็บ มีสวัสดิการแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะคะของบ้านสำโรงน้อยเรามีกิจกรรมดีๆนะคะหลายอย่างเลยนะคะเพื่อนที่พอจะคุยได้เลยนะคะว่าเรามีกิจกรรมดีๆอย่างกองทุนเงินล้านของเราก็ มีสวัสดิการแจกทุนการศึกษาทุกปีนะคะให้กับทุกครอบครัวเลยนะคะก็จะผลัดกันนะคะ ครอบครัวที่ไหนได้ยังไม่ได้ก็จะ จับเวียนกันไปนะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มฌาปนกิจเงินล้านนะคะก็จะมีนะคะของเงินล้าน ก็เงินล้านมาก็จะปันผลให้กับ ครอบครัวหลายๆครอบครัวที่ยากจนกันนะคะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งของบ้านสำโรงน้อยหมู่7ของเรานะคะอันนี้ก็จะที่เป็นที่ทำการกองทุนหมู่บ้านสำโรงน้อยนะคะนี่ เขาก็จะจัด ที่ทำการกองทุนข้างในมีกรรมการนะคะมาทำงาน นะคะก็ กองทุนเงินล้านนะคะ ที่ทำการกองทุนหมู่บ้าน บ้านสำโรงน้อยหมู่7ตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะคะก็ เขาก็มี อะไรหลายอย่างนะคะก็ ในหมู่บ้าน อันนี้แอดมินไปอยู่ที่สุรินทร์แอดมินก็ส่งนะคะส่ง ออมทรัพย์เขาก็จะมีเก็บออมทรัพย์ทุกเดือนนะคะ แล้วแต่คนฝากออมทรัพย์นะคะ นี่ ก็จะมีกองทุนแล้วก็ข้าวเขาก็จะมีธนาคารควักข้าวแล้วก็อย่างมีวัวมีควายเขาก็จะมีพวกโคกระบือผัดกันเลี้ยงนะคะเพื่อนเลี้ยงแล้วก็คนไหนยังไม่ได้ลูกก็ ผัดให้คนอื่นเลี้ยงไปนะคะ อันนี้เราเล่าคร่าวๆประวัติบ้านเราให้ฟังนะคะว่าสำโรงน้อยของเราเป็นยังไง นะคะก็มีหน่วยงาน สวัสดิการหลายๆอย่างช่วยเหลือนะคะ โอ้นะคะตากข้าวไปถึงนู่นเลยนะคะอันนี้บ้านพี่สาวนะ ตรงนี้บ้านพี่สาวก็จะเป็นบ้านไม้ ใต้ถุน ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านยกสูงแล้วก็ใต้ถุนแบบนี้นะ นะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะ บริเวณบ้านสำโรงน้อยหมู่7ตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะคะ ข้าวสวยนะคะ เดี๋ยวเราถามยาย ยายกลัวโดนถามยายไปเลยนะคะเขาไปตากนู่นเลยนะคะนู่นเพื่อนๆยาวขนาดไหนก็ไปตากนะคะ ไม่ใช่ว่าบ้านอยู่แถวนี้นะคะ บ้านอยู่อีกคุ้มเลยนะคะ มาตากข้าว เก็บนะคะ ก็ยังดี ดีนะคะ ที่ไม่มีขโมย <laughs> ไม่มีขโมยขโจรนะคะ ก็เลยนี่ ตากได้ ยายเขายังนี่ยาย เดี๋ยวถามยายก่อน เขาก็ขอบ่ เกี่ยวเซ็ตหมดแล้วบ่เขาก็ขอ อนุญาตเว้าอีสานเลยค่ะเด้อ นี่ค่ะก็ยายบอกว่าข้าวก็ขอได้เยอะไหมยายยัดได้กี่อุ้ม ได้2 อุ้มแล้วคือมาตากไว้ใกล้แท้ บ่มีบนตาก เขา บ้าอันนี้เขาให้ตากได้ครึ่งนึงถนนบอกค่ะ อ๋อเขาอนุโลมให้ตากได้ครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็ให้ที่เดินด้วยนะคะ ค่ะยายสวัสดีค่ะนี่แม่หลอดนะคะยายของแอดเองนะคะ ก็มา ร้อนขนาดไหนก็ตากนะคะ เกี่ยวเสร็จหรือยังก็ขอยายทำข้าวมะลิไหม
ท่านได้เกี่ยว
ข้าวมะลิยังไม่ได้เกี่ยว แล้วข้าวกิโลเท่าไหร่ยาย มองรู้ ก็ดีเนาะเกี่ยวไม่ดำเห็นหมูยังเขาหมูเขาดำๆไหมแม่
ก็มันเปียกน้ำ
อ๋อข้าวเปียกน้ำก็เสียหมดนะคะเพื่อน FC อันนี้
เขาเปียกน้ำเขามีขี้ต้มมันสีดำ
มันสีดำอ๋อจ้าหนูเห็นเดินเข้ามาข้าวดำหมดเลยนะคะ ค่ะโอเค
มันติดขี้ต้ม
จ้ะ ก็ ปีนี้กับปีที่แล้วผลผลิตเป็นยังไงยาย ปีนี้ดีกว่า แต่ผลปีนี้ไม่ดีเท่าปีที่แล้วนะ แต่ปีนี้ดีกว่าใช่ไหม โอเคนะคะ ดีเขาดีกว่าเขาไม่เป็นแมงด้วยเนาะยายเนาะ ค่ะก็ เขาไม่ค่อยรีบ
มันบ่เขาขาว
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
มันบ่เป็นดอกขาว
ค่ะค่ะโอเคค่ะขอบคุณคุณยายมากค่ะค่ะอันนี้ก็แม่หลอดนะคะเรามาสัมภาษณ์แม่หลอดนะคะกำลังตากข้าวตากแดดเลยนะคะพี่ซีดูข้าว ค่ะ อันนี้พามาเก็บบรรยากาศในบ้านสำโรงน้อยของเรานะคะขอ สัมภาษณ์แม่หลอดนะคะที่ตากข้าวตรงนี้นะคะ เราก็หวังว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยดีเสมอมานะคะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะเข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะร้อนมากเลย FC